สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับแม่แอนนะคะ วันนี้เราจะมาแชร์ ไอเดียในการ หา คอนเทนต์หรือหาหัวข้อที่เราจะไปทำคลิปใน TikTok กันนะคะ ตอนนี้ที่เขาฮิตๆกันเนี่ย เขาจะใช้ Chatgpt นะคะ ให้เราเข้าไปที่ Google นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า Chatgpt นะคะ เราจะเห็นว่าเนี่ยค่ะ คลิกเข้าไปที่ openai.com นะคะ ก็จะขึ้นหน้าตาประมาณนี้ ก่อนหน้านี้นะคะ ระบบก็จะถามว่าให้เราลงชื่อเข้าใช้นะคะ ก็จะมีอีเมลหรือ Google อะไรเงี้ยนะคะ สำหรับแม่แอนใช้ Google นะคะ ลงนะคะ แล้วก็ เจอหน้านี้ แล้วก็คลิกที่ Try Chatgpt เป็นการคุยกันระหว่างเรากับระบบ AI นะคะ ตรงนี้นะคะ หน้าตาประมาณนี้นะคะ ข้างล่างนะคะ จะมีตรงนี้นะ Send a message เนี่ยค่ะ ให้เราเริ่ม ถามนะคะ แม่แอนจะถามเรื่องขอไอเดีย 50 วิธี เกี่ยวกับ การเลี้ยง แมวนะคะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะ ระบบ AI เขาจะแนะนำมา 1 2 3 4 5 นะคะ จนถึง 50 ข้อนะคะ ลองมาอ่านนะคะ สัก 2-3 ข้อดูนะคะ ว่าเขาแนะนำอะไรมาบ้างนะคะ ข้อแรกเขาบอกว่าซื้ออาหารเกรดดีสำหรับแมวเพื่อให้มีสุขภาพดี 2 มัดเครื่องคอกปิดพื้นที่ต่างๆที่อาจเป็นอันตรายให้แมว อันที่ 3 รับวัคซีนป้องกันโรคและติดตามการฉีดวัคซีนเป็นประจำนะคะ อันที่ 4 ให้อาหารแมวอย่างสม่ำเสมอและพอเพียง นี่นะคะ ก็รอแป๊บหนึ่งนะคะ รู้สึกว่าเป็นภาษาไทยเนี่ยมันจะช้านิดนึง ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะเร็วมากนะคะ ถ้าใครอ่านภาษาอังกฤษออกก็พิมพ์ภาษาอังกฤษได้ ถ้ามันหยุดไป สัก1นาทีนะคะ แล้วก็ พิมพ์คำว่าขอเพิ่มก็ได้ค่ะ เนี่ยนะคะ แล้วพิมพ์คำว่าขอเพิ่มไปนะคะ ก็จะขึ้นมาเนี่ย ต่อให้นะคะ แค่นี้เราก็ถือว่า โอเคแล้วนะคะ ก็เพื่อนๆก็ถ้าอยากได้ครบ 50 ข้อเพื่อนๆก็ขอเพิ่มไปเรื่อยๆจนครบนะคะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ในวิธีการหาไอเดียในการคิดคอนเทนต์ในการทำคลิปใน TikTok ดูนะคะ จริงๆแล้วมันไม่ถึง1นาทีด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ยิ่งเร็วกว่านี้ แล้วก็การหาไอเดียจาก แอปนี้นะคะ ก็จะมีแบบระบบเสียเงินด้วยนะคะ ตรงนี้ค่ะให้เราคลิกไปที่ Upgrade to Plus นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะ มันจะขึ้นหน้านี้มา ที่เราใช้อยู่คือเป็นการแบบ เหมือน free plan นะคะ นี่ Chatgpt นะคะ Plus นะคะ 20 ดอลลาร์ต่อเดือนนะคะ ถ้าเพื่อนๆพอมีตังค์นะคะ เราคิดว่าไอ้ ทางด้านแบบเสียตังค์เนี่ย มันก็น่าจะดีกว่าที่แบบไม่เสียตังค์อยู่แล้วนะคะ ถ้าไงเพื่อนๆลองไปพิจารณาดูใน การเสียเงินกับไม่เสียเงิน นะคะ ค่ะ ลองทำนะคะ ค่ะ ได้ผลยังไงเพื่อนๆก็ลองมาแชร์กันดูนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย